นี่ครับ พาดูบรรยากาศยามเช้านะครับฟ้ากำลังสว่างนะครับนู่นครับ ฟ้าสางที่บางกอกนะครับ พาเข้าชมสวนหลังจากฝนตกปล่อยๆนะครับ นี่ครับพื้นก็ชุ่มฉ่ำเลยนะ วันนี้เป็นเช้าวันที่10นะครับ10 เมษายนนะครับ อีก 2-3 วันก็เที่ยวสงกรานต์กันแล้วครับแต่ว่าฝนตกนะครับ ถ้าว่าสงกรานต์ปีนี้ฝนจะตกนะครับ วันนี้ก็เช่นกันครับนี่ ต้นไม้ใบหญ้าชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนนะครับ วันนี้วันที่10ครับ10 เมษายนครับ ฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับดูนะครับ มี ต้นไม้ใบหญ้าก็ได้รับอานิสงส์นะครับ นี่ครับ เข้ามาชมต้นไม้ครับ ยามเช้าตรู่ครับฟ้าเริ่มสางนะครับ นี่ครับ ดูเลยครับ ต้นไม้ใบหญ้าก็ ชุ่มฉ่ำนะครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ สงกรานต์ปีนี้ฝนจะตกนะครับ ใครได้กลับบ้านกลับช่องไปเที่ยวไหนก็ ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ต้นพยอมนะครับ พยอมลืมนาครับมาอยู่ใจกลางกรุงเทพครับ เดี๋ยวเราไปดูดอกปีบนะครับ นี่ครับ ดอกปีบร่วงเต็มเลยครับดูสิ ดูดิดอกปีบขาวๆร่วงเต็มเลยครับ เต็มพื้นเลยครับนี่ นี่ครับดอกปีบ ดอกปีบ เจอฝนเข้าไปครับร่วงเต็มเลยครับ เต็มพื้นเลยครับ นี่ครับต้นมันเป็นอย่างนี้ครับ ต้นปีบ ดูดิร่วงเต็มเลยครับ เช้านี้เช้าวันที่ 10 เมษายนนะครับ พออีก 2-3 วันก็สงกรานต์นะครับ ขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกสนานให้ปลอดภัยนะครับ ที่ต้นเต่ารังครับ ดูบรรยากาศสวนน้อยกลางกรุงครับ มีต้นเต่ารังนะครับ สวยงามแปลกตาครับ ต้นนี้ก็เรียกว่าต้นกล้วยพัด กล้วยพัดก็ต้นแปลกๆครับ ต้นกล้วยพัด ต้นยังกับต้นมะพร้าวครับ นี่ อันนี้คือ กวักมรกตต้นนี้มีดอกเลยครับ นี่ครับ ครับเช้านี้ก็เช้าวันที่ 10 เมษายนนะครับ ขอให้ทุกคนนั้นขับขี่รถด้วยความ ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าฝนตกเนาะครับ ฝนตกปล่อยๆครับเมื่อคืนนี้ครับ สวนน้อยกลางกรุงก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนนะครับดูนี่ครับ